ในพระไตรปิฎกพระองค์ยังบอกเลยว่าที่ไม่ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยเพราะ อิทธิปาฏิหาริย์ในชาวบ้านก็ทำได้เขามีวิชาอยู่ ถ้าให้พระไปแสดงเดี๋ยวชาวบ้านก็ไปบอกว่าเอ้าพระจะแสดงอะไรจะทำอะไรได้ดีมากกว่าชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็มีแบบนี้อย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้วิชาของที่มันแสดงอิทธิฤทธิ์มันไม่ดีนะ
อืม
องค์ตำหนิเฉพาะ เฉพาะลูกศิษย์หรือศาสนทายาทของพระองค์เท่านั้น ว่าแบบนี้ไม่ให้ทำนะในสามอย่างนี้ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ดีที่สุดนะ อย่างนี้นะ
อืม
เนี่ยดีที่สุดนะก็ไม่ได้ไปไปต่อว่าพวกหมอดูไม่ดีเลวชาติชั่ว
อืม
มิจฉาทิฏฐิอะไรไม่ไม่ไม่เคยพระพุทธเจ้าผมอ่านพระไตรปิฎกทุกวันนี้ไม่เห็นว่าพระองค์จะพูดตรงนี้
ไม่เคยเจอ
เออ
ไม่เคยเจอเลย
เนี่ย แล้วการมาอ้างพระพุทธเจ้า
อืม
พูดแบบที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยผมว่ามันแหม อย่าให้ใช้คำพรุสาวาทเลยเพราะเราดีกันแล้วนะเราดีกันแล้ว
อืม อืม
ก่อนเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หรือหากว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องของผมก็ สามารถ ส่ง Super Thanks นะครับ ส่งกำลังใจมาหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อที่จะ สนับสนุนค่าเน็ตค่ากาแฟหรือค่าขนมก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เริ่มต้นที่หนึ่งบาทได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
ยังเป็นคติของพราหมณ์ฮินดูแล้วก็อย่าลืมว่า ละครประจำราชวงศ์ของเรานี่มาสืบทอดมาแต่สมัยอยุธยาก็คือรามเกียรติ์นะครับ
อืม ใช่
พอมีพระราชพิธี ที่สนามหลวงเนี่ย เราจะได้มีสิทธิ์ดูละครในปีนะก็คือละครรามเกียรติ์ คนหนุ่มเคยไปไหม
อืม
พอมีพระราชพระราชทานเพลิงศพอะไรอย่างงี้นะ
เป็น เป็นโขนใช่ไหมอาจารย์โขนใช่ไหมโขน
เออเป็นโขน เนี่ยแล้วเขาเรียกละครใน ก็จะมาแสดงหน้า
ครับ
พระเมรุมาตรเนี่ย เราก็จะ
อืม
ใช่ครับ
ได้มีสิทธิ์ดูฟรีตอนนั้นนะ แต่ก่อนเป็นละครในนะ
อืม
ละครในคือคนในทั้งนั้นที่ได้ดูคนนอกไม่มีสิทธิ์ดูนะ
อืม
อ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งของแต่แต่ว่าประเด็นก็คือว่าในสมัยอยุธยาก็ดีสมัยรัตนโกสินทร์ก็ดี อ่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่ในฐานะของอ่าราชวงศ์ฮินดูแล้วก็อ่าทรงอยู่ในฐานะของสมมติเทพ ส่วนชาวบ้านจะเป็นพุทธเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดความผสมกันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันชั้นสูงก็จะมีอ่าการ อ่าพุทธมุตเอ่อมูลฐานพิเศษขึ้นมาเป็นภายใต้อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ แต่มีหน้าที่ในการรักษา
อืม
คุ้มครองพระศาสนานะ เพราะมีคติในยุคหลังว่า
อืม
อ่ามีคติในยุคหลังว่าเป็นพุทธอ่าเป็นหน่อพุทธังกูลอย่างที่คุณนัทฟังนั่นแหละคุณนัทว่านั่นแหละ
อืม อืม
หน้าที่ของพระมหากษัตริย์จากสมัยสุโขทัยเป็นต้นมานะ
อืม
สมัยอยุธยาเป็นต้นมาจึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือเมื่อขึ้นครองราชย์ปั๊บจะโดยวิธีใดก็ตามจะต้องทำหน้าที่ข้อหนึ่งก็คือสังคายนาพระไตรปิฎก
ถูก
ไม่ทำไม่ได้นะครับ
ไม่ทำไม่ได้ถูก
อื
ไม่
มีอีก
ม
ทำไม่ได้นะต้องทำ
ข้อหนึ่งอาจารย์ อาจารย์มีอีกข้อหนึ่ง ต้องออกกฎหมาย ต้องออกกฎหมาย
อ่าอันนั้นนะอันนั้นต้องชำระชำระอธิกรณ์สงฆ์ก็ก็ก็ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่พระมหากษัตริย์ต้องทำคือการสังคายนาพระไตรปิฎกเพราะเมื่อสังคายนาพระไตรปิฎกจะอยู่ในฐานะของธรรมิกราชหรือพระธรรมราชาทันที
อ่า อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะตั้งแต่พระเจ้าไอ้
อืม
พระเจ้าตากสินเป็นต้นมาก็มีการทำสังคายนาพยายามทำสังคายนาจนมาถึงรัชกาลที่หนึ่งก็ทำสังคายนาเป็นการเริ่มต้นของราชวงศ์จักรีจริงไหม
อืม
อืม
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้อมูลธรรมดาปกติเพราะฉะนั้นหน้าที่บทบาทหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ของพวกเราก็คืออยู่ในสองสองสองศาสนานี้คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเวลามีพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ในพระราชวังโดยมากนะถ้าพระราชวังโดยมากจะเป็นฮินดูซะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ระยะหลังๆนี่มีการนำพระพุทธศาสนาเข้าไปกลมกลืนหลายๆหลาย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 ขั้นตอน เช่นมีเจริญพระพุทธมนต์มีฉันเพลฉันเช้าโน่นนั่นนี่จากเดิมที่เป็นพราหมณ์มีอำนาจนะก็ลดฐานะของพราหมณ์ปุโรหิตลงตั้งแต่สมัย อยุธยาเป็นต้นมาก็ลดลงลดฐานะลงแต่ก่อนเนี่ยพราหมณ์ปุโรหิตเนี่ย พระสวามีของคุณเจ้าหญิงคุณหญิงสุดาจันทร์เนี่ยก็เป็นพราหมณ์นะ
ใช่
เป็นพราหมณ์นะ <laughs> เป็นปุโรหิตนะ
ใช่พระอาจารย์
เพราะฉะนั้นพราหมณ์ในสมัยก่อนมีอิทธิพลมากพอระยะหลังมาก็เลยนำเอาพระพุทธศาสนาเข้าไปเอาพระเข้าไปพระก็ลดบทบาทลง พระก็ทำให้พราหมณ์นี่ลดบทบาทลงจนปัจจุบันนี้พราหมณ์
พี่มงคลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
คุณมงคลสวัสดีครับคุณมงคลสวัสดีครับ
อาจารย์นัทอาจารย์นีอาจารย์วิเชษฐ์เอ่ออาจารย์ดิเทพ
ครับ ครับ
พิวิเชษฐ์ผู้เอ่อ น้องหนุ่ม
อ่า ต่อมาก็คือบทบาทของพราหมณ์ก็ลดลง อ่าพิธีโลชิงจงโลชิงช้าก็เลยไม่มีตอนนี้มันก็มีตั้งแต่ไอ้สิงช้าอยู่วัดสุทัศน์อ่ะ
อืม อืมใช่
เราพิธีโลชิงช้าก็ไม่มีแล้วแต่ก่อน
อุ้ยสมัยก่อนโลชิงช้านี่ตื่นเต้นกันมากเลยสมัยพิธีโลชิงช้าเมื่อก่อนนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ลดลงลดลงลดลง
เต้น
แล้วก็เลยกลายมาเป็นว่า
อืม
อ่าเราก็เลยไม่รู้กันเลยคนไทยแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าสถานะของอ่าอ่าพระพระมหากษัตริย์หรือพระบรมราชวงศ์เนี่ยอยู่ในสถานะที่เดิมทีนับถือ อ่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ
อืม อืมใช่ใช่
ควบคู่ไปกับ พระพุทธศาสนาเนี่ย เพราะฉะนั้นที่ที่ที่คุณทัศน์พูดมาหน่อยถูกหมดแหละในกับกระบวนการตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เป็นต้นมาพยายามมีการเอาพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเข้าไป
ใช่ใช่ อืม
ผสม อ่าไปผสม อ่าไปผสมในอ่าพิธีการของพราหมณ์ฮินดูมากขึ้นอย่างนี้นะ นี่แหละอันนี้คือที่มาของอ่าความจริงเรื่องของอ่าสถาบันพระมหากษัตริย์บ้านเราอ่าของของพวกเราทุกคนเนี่ย กับพระพุทธศาสนาก็มีความอ่ามีความอะไรครับมีความผูกพันกันเป็นอย่างนี้ คือหน้าที่ของพระมหากษัตริย์คือจะต้องหนึ่งแหละอ่าชำระอธิกรณ์สงฆ์สองอ่าชำระพระธรรมวินัยเมื่อชำระอธิกรณ์สงฆ์เสร็จก็จะชำระพระธรรมวินัยโดยการทำสังคายนาเราจะพบว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
อืม
มีความพยายามทำการสังคายนาหลายรอบนะครับหลายรอบทั้งที่เป็นรูปแบบและไม่เป็นรูปแบบ ที่เป็นรูปแบบก็คือในสมัยรัชกาลที่หนึ่งทำที่วัดมหาธาตุ อันนี้เป็นรูปแบบแต่ที่ไม่เป็นรูปแบบก็คือในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้ามีการแปลภาษา อ่าแปลอ่ามีการปริวัติอักษรขอมที่บันทึกพระไตรปิฎกเนี่ยมาเป็น อักษรไทยภาษาบาลี นะครับในสมัยไอ้เนี่ย
อืม
ไอ้ คุณหมอบัตเลเนี่ย ในที่สุดก็ได้มีตัวอักษรไทยตัวอักษรไทยแต่ใช้ภาษาบาลี
อืมอืม
จนมาถึงปัจจุบันนี้ถึงสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมาเนี่ย
อืม อืมอืม
เอ่อพอถึงรัชกาลที่เก้าแปดที่เก้าเราก็จะพยายามมีการสังคายนานะครับมีการสังคายนาโดยการแปลปริวัติพระไตรปิฎกอยู่เรื่อยจนมาถึงเรื่อยมาเรื่อยๆมาจนทุกรัชกาลก็พยายามมีแม้แต่ในรัชกาลปัจจุบันพระองค์ก็ทรงให้มีการปริวัตินะครับ
อืม อืม อืมอืม
รักษาเนื้อหาของพระไตรปิฎกมาโดยตลอดอันนั้นคือเป็นภาระที่พระองค์เนี่ยมีพระคุณ
อืม
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมพวกเราในการที่จะให้การดูแลรักษาพระศาสนาและก็ชาวพุทธเรามาโดยตลอดนะครับ อันนี้คือที่มาแล้วทีนี้ประเด็นก็คือว่าประเด็นเข้ามาสู่ประเด็นที่เรากำลังพูดกันคือ
อืม
การไปการเนื่องจากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เราเนี่ยทรงมาจากลัทธิลัทธิเทวราชและมาลัทธิสมมุติเทพเนี่ย พระองค์ก็ทรงนับถือเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นรากเหง้าอยู่แล้วจะต้องมีปุโรหิตจะต้องมีพระราชครูอะไรอย่างนี้นะประจำสำนักเนี่ย ไม่จำเป็นจริงๆพวกเราจะไม่ไปด่าหมอดูบอกว่ามันกระทบ
มันกระทบมันกระทบอืม
มันกระทบทันทีนะเพราะว่า
อืม
พระราชพิธีแรกนาขวัญนี่ก็มีแต่หมอดูนะครับมีแต่หมอดูมีแต่ราชครูมีแต่อะไรต่างๆไปทำหน้าที่เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ การที่จะไปเบลมหรือว่าไปกดให้ อาชีพหมอดูนี่ต่ำลง โดยที่เป็นการใช้แบบเหมารวมเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อเบื้องสูงได้ เนี่ยผมถึงบอกต้องระมัดระวัง
ต้อง
ต้องพูดอย่างที่
โชคดีมากนะ อืมอาจารย์พูดก่อนอาจารย์พูดจบแล้วบอก
อ่าต้องพูดแบบว่าต้องพูดอย่างที่คุณนัทพูดเนี่ยคือเวลาจะพูดอะไรต้องเจาะเป็นลายๆไป เฮ้ยอันนี้หมอดูหมอดูกลุ่มนี้มันไม่ดีนะกลุ่มนั้นมันไม่ดีโน่นนั่นนี่ยกตัวอย่างอาทิเช่นนายกนายขออย่างนี้มันโอเค
อืม
แต่จะไปบอกว่าด่าหมอดูนี่ขวางทางพระนิพพานไปไม่ได้พระพุทธเจ้า
อืม
โอ้เมแต่ในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยผมถึงบอกแล้วว่ารอบก่อนก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ทรงพยากรณ์นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทรงพยากรณ์
อืม
แต่สถานะการพยากรณ์ของพระองค์เนี่ยพยากรณ์เพราะอาสวัคยญาณและพระองค์พยากรณ์ภายใต้บุพเพนิวาสานสตินุสติญาณ
อืม อนุสติญาณ อืม
ที่ทรงรู้แล้วเพราะองค์เป็นสัพพัญญู
นาคตังพยาน อืม
แต่ถ้าดูบทบาทว่าการพยากรณ์แบบนั้นแบบ
เอาออกไปก่อน
มันคล้ายๆกับหมอดูมันก็เหมือนกันนะมันคล้ายๆกันแหละแต่เราไม่เรียกว่าอันนั้นเป็นหมอดูแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม
อ่า
อืม
แต่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยบทคนที่ออกมาแสดงบทบาทผมก็พยายามจะไม่พูดชื่อกันนะ อ่าก็ถือว่าดีดีกันแล้วก็ไม่อยากจะเรียกอะไรมากมาย ก็พยายามจะ เราก็ต้องแบบว่าเออเขาดีมาเราก็ต้องดีไปเพราะเราไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้วนะที่ด่าด่าเพราะด่าเพราะพฤติกรรมมันเฉยๆนะ
เราไม่ได้กดเขาอืม
ด่าพฤติกรรมที่มันแบบ
อืม
มันมันหลอมแหลมออกมาแล้วมันน่าตบกะโหลกก็ต้องด่า
เหมารวมอะครับอาจารย์
ฮะ
เหมารวมทุกอย่างเลยเขาเหมารวมทุกอย่างเลย
นั่นแหละ เออผม
ว่าพระก็ว่าเหมา
อืม
ก็พยายามจะบอกว่า
รวม ว่าหมอดูก็ว่าหมอรวมเหมารวมทุกครั้งเลย
ใช่ การเหมารวมแบบนี้มันก่อให้เกิดผลเสียคือเป็นการไปกดต่ำ วิชาของของผู้อื่นความรู้ของผู้อื่น
อืม
พระพุทธเจ้านะในพระไตรปิฎกพระองค์ยังบอกเลยว่าที่ไม่ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยเพราะ อิทธิปาฏิหาริย์ในชาวบ้านก็ทำได้เขามีวิชาอยู่ ให้พระไปแสดงเดี๋ยวชาวบ้านก็ไปบอกว่าเอ้าพระจะแสดงอะไรจะทำอะไรได้ดีมากกว่าชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็มีแบบนี้อย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่
อืม
อืมครับ
พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้วิชาของที่มันแสดงอิทธิฤทธิ์มันไม่ดีนะ พระองค์ตำหนิเฉพาะ เฉพาะลูกศิษย์หรือศาสนทายาทของพระองค์เท่านั้น ว่าแบบนี้ไม่ให้ทำนะในสามอย่างนี้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ดีที่สุดนะ อย่างนี้นะ
อืม
เนี่ยดีที่สุดนะก็ไม่ได้ไปไปต่อว่าพวกหมอดูใหม่ดีเร็วชาติชั่ว
อืม
มิจฉาทิฏฐิอะไรไม่ไม่ไม่เคยพระพุทธเจ้าผมอ่านพระไตรปิฎกทุกวันนี้ไม่เห็นว่าพระองค์จะพูดตรงนี้เออ
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเลยอืม
เนี่ย แล้วการมาอ้างพระพุทธเจ้าพูดแบบที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยผมว่ามันแหม อย่าให้ใช้คำพระรุสาวาสเลยเพราะเราดีกันแล้วนะเราดีกันแล้ว
อืม อืม
เราอยากจะ
เราไม่ไม่ว่ากระทบกันแต่ว่า
เออ
มันเป็นสิ่งที่เราพูดได้พูดได้ในแง่มุมว่าไม่ควรทำและอีกอย่างหนึ่งนะในแง่ของกฎหมายในฐานะที่คุณนัทเป็นอาจารย์นิติศาสตร์นะคะตั้งแต่อาจารย์มงคลรู้เป็นอาจารย์นิติศาสตร์มาตั้งแต่โสเป็นมีสี่เจ็ดเนาะ อ่า
ใช่
อ่า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ